สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อค่ะ กินต้มมาม่า ต้มมาม่า กินต้มมาม่ากับสาวโบจ้ะ เฮ็ดคือจั่งกินก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> มีกะปิด้วย มามามา หิวข้าว ต้มมาม่า นี่ล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา กินง่ายๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอาอัน ต้มใส่หมูสามชั้น แล้วก็ผักคะน้า แล้วก็ไข่ ไข่สองหน่วย โรยด้วยหอมเจียว หอมเจียวสำเร็จรูป ย้านบ่อิ่ม ใส่จุๆ เลยพี่น้อง มามามา ใส่เส้นหมี่ขาวพร้อม มาม่าซองหนึ่ง นี่พริก มามา พริกหลอ พริกหลอ พริกหลอจิ้มด้วย จิ้มกะปิ ปลื้ม ฮ้อนๆ พี่น้อง ลืมเป่า ตะเกียบ ลืมไม้ตะเกียบ น้ำตาลพร้อมบัดนี้ มาม่ารสต้มยำ พริกหลอ ความเผ็ด บ่ใส่อันพริกขั่วบ่ใส่ดอกพี่น้อง พอแล้ว พริกหลอก็เผ็ดแล้ว รสชาติพอดีกลมกล่อมล่ะค่ะ รสต้มยำ ไข่กับหมูสามชั้น มามาพี่น้อง แซ่บ ฮ้อนๆ อยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ ไข่ ไข่ ไข่ออนเซ็น ทีเด็ด มาพี่น้องมา แซ่บแซ่บ จัดไปพี่น้อง จัดไป เบิดนี่ จัด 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 แต่มีแต่นัวแล้วล่ะ สิเข้ม เอาพี่น้อง เผ็ดแปรตาย ฮ้อน โอ้ย ส่วง ส่วง ไข่ออนเซ็น แซ่บแซ่บ เนื้อหมูนุ่มๆ ต่อนหมูผู้ขา <laughs> จักแม่นหยังบ่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง กินต่อหลังไมค์ ทักทายพี่น้อง พอหอมปากหอมคอค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ